สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านกลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยฮานอยมัดรวมจากแม่น้ำหนึ่งค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณแม่น้ำหนึ่งที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันทุกวันค่ะ และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปตามดูกันเลยค่ะ และเรามาเริ่มดูแนวทางหวยฮานอยมัดรวมงวดที่ผ่านมากันก่อนเลยนะคะ ก็เข้าทั้งสามฮานอยค่ะ ฮานอยพิเศษ สามตัวบน เจ็ดศูนย์แปด และ สองตัวล่าง เจ็ดสอง ฮานอยปกติ สามตัวบน หนึ่งหนึ่งสอง และ สองตัวล่าง แปดศูนย์ ฮานอย วี ไอ พี สามตัวบน สี่เจ็ดห้า และ สองตัวล่าง เก้าหก ค่ะ แนวทางของแม่น้ำหนึ่งนะคะ ก็เข้าวิ่งรูด แปด และ หก ฟัน แปด นะคะ และเรามาตามดูแนวทางหวยฮานอยวันนี้กันนะคะ ฮานอยมัดรวมงวดวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกสี่ ฮานอยพิเศษปกติและ วี ไอ พี ให้วิ่งรูด สาม และ ศูนย์ ฟัน สาม เจาะ สอง ตัว สามแปด สามศูนย์ และ ศูนย์แปด เจาะ สาม ตัว สามศูนย์แปด อย่าลืมเลขเบิ้ล สามสาม และ ศูนย์ศูนย์ นะคะ เน้นย้ำอีกรอบค่ะ แนวทางหวยฮานอยมัดรวม ฮานอยพิเศษปกติและ วี ไอ พี ให้วิ่งรูด สาม และ ศูนย์ ฟัน สาม เจาะ สอง ตัว สามแปด สามศูนย์ และ ศูนย์แปด เจาะ สาม ตัว สามศูนย์แปด นะคะ อย่าลืมเลขเบิ้ล สามสาม และ ศูนย์ศูนย์ ค่ะ แนวทางหวยจากแม่น้ำหนึ่งนะคะ ถ้าหากท่านใดชื่นชอบและถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อค่ะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์นะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมินนี่พารวยในการจัดทำแนวทางเลขเด็ดเลขดีให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันทุกวันนะคะ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ